สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องตัวนี้ครับ สายชาร์จ ZMI ของ iPhone ครับ ราคา 290 บาท ได้มาจาก Shopee เช่นเดิมครับ เป็น Official ของ ZMI เองเลย สาเหตุที่ผมซื้อก็เพราะว่าตัว iPad ของผมนั้นเป็นหัวชาร์จแบบใหม่ แล้วก็ต้องเท้าความว่าที่ผมใช้อยู่เป็นหัวชาร์จ Type A to Lightning แล้วก็อะแดปเตอร์เป็น 12 วัตต์ของ iPad รุ่นเดิมครับ พอผมได้ตัว iPad Pro มาเป็นอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ แล้วก็เป็นสาย Type C to Type C ครับ เพราะว่าตัวแจ็คตรงนี้เป็น Type C ครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ ก็เลยต้องพก 2 ตัว ผมก็เลยทำการตัดปัญหาด้วยการซื้อสาย Type C to Lightning ของ ZMI ในราคาถูก มาใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์ตัวใหม่ คือหัวชาร์จ 20 วัตต์ครับ นี่ครับภายในตัวกล่องก็จะเป็นสายชาร์จ Type C to Lightning แล้วก็จะมีโลโก้แบรนด์ ZMI อยู่ตรงหัว Lightning ตรงนี้จางๆครับ แล้วก็ผมจากที่เคยพก 2 หัวนี้ใหญ่ๆ แล้วก็ 2 สายก็จะเป็น 2 สายนี้ แล้วก็หัวนี้หัวเดียวแทนครับ เพราะว่าก็จะประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าไปได้อีกเยอะเลยครับ แล้วก็การชาร์จนั้นผมได้ทำการทดลองเปรียบเทียบแล้วครับว่าหัวชาร์จตัวเดิมกับสายชาร์จ Type A to Lightning กับหัวชาร์จตัวใหม่ 20 วัตต์จาก Type C ไป Lightning อันไหนจะเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานกับ iPhone 8 Plus เครื่องที่ถ่ายอยู่นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันครับ
A few moments later.
หลังจากที่ผมทดลองใช้ 2 สายชาร์จเนี่ยชาร์จ iPhone 8 Plus เครื่องนี้ของผมแล้ว ปรากฏว่าสายชาร์จที่เป็น Type A to Lightning แล้วก็ Type C to Lightning ก็มีความแตกต่างกันอยู่ ทั้งเรื่องของอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น 12 วัตต์ ตัวนี้เป็น 20 วัตต์ครับ 1 นาทีตัวนี้ชาร์จได้ 2% ครับ ส่วน 1 นาทีตัว Type C to Lightning 20 วัตต์นี้ชาร์จได้ 2% เช่นเดียวกันครับ ส่วน 5 นาทีตัว 12 วัตต์นี้ชาร์จได้ 5% ครับ ส่วน 20 วัตต์นี้ชาร์จได้ 6% ครับ แล้วก็ 10 นาทีตัวนี้ชาร์จได้ 12% ตัว 20 วัตต์ Type C ชาร์จได้ 14% ครับ 15 นาที Type A to Lightning 12 วัตต์ชาร์จได้ 18% ครับ แล้วก็ 15 นาที 20 วัตต์ Type C to Lightning ชาร์จได้ 24% ครับ 20 นาที Type A to Lightning 12 วัตต์ชาร์จได้ 24% ครับ Type C to Lightning 20 วัตต์ชาร์จ 20 นาทีได้ 34% ครับ นี่ต่างกัน 10% เลยนะครับ แล้วก็ 30 นาทีครับ ตัว Type A to Lightning 12 วัตต์ชาร์จได้ 34% ครับ แล้วก็ตัวนี้ 20 วัตต์ Type C to Lightning ตัวใหม่ของ ZMI แล้วก็เป็นหัวปลั๊กของ iPad Pro นี้ชาร์จได้ 51% ครับ ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงคุณจะสามารถชาร์จ iPhone 8 Plus ได้ไปจนถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ด้วยสายชาร์จของ ZMI Type C to Lightning แล้วก็หัวชาร์จของ iPad Pro 20 วัตต์ตัวนี้ครับ ก็ถือว่ามีความเร็วแล้วก็มีความแตกต่างกันอยู่ครับ ถือว่าพกอันเดียวเนี่ยก็ได้ประโยชน์มากๆแล้ว ก็ถือว่าคุ้มนะครับกับการที่จะลงทุน 290 บาท ของค่าสายตัวนี้นะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ตัวนี้มันมากับ iPad Pro อยู่แล้วก็เลยไม่ต้องซื้อเพิ่ม ก็ ผลสรุปก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครที่อยากได้สินค้าก็ลองตามไปซื้อกันที่ Shopee ของ ZMI ดูครับ ขอบคุณมากครับ